ยี่สิบสอง เมษายนวันคุ้มครองโลก สี่บุญใหญ่ที่ทุกคนไม่ควรพลาด หนึ่ง พิธีบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อนห้าแสนคนทั้งแผ่นดิน สอง พิธีถวายไทยธรรมแด่พระสังฆาธิการหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ สาม พิธีหล่อองค์พระธรรมกายประจำตัวเพื่อประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์เป็นครั้งสุดท้าย สี่ พิธีจุดโคมธรรมจารินีประทีปถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับผู้มีบุญที่สวมชุดขาวๆมาร่วมงานบุญทุกท่าน จะได้รับพระของขวัญรุ่น สี่สิบ ปีวัดพระธรรมกาย ไว้เป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนี้ สามารถร่วมบุญและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่บุญใหญ่ที่ทุกคนไม่ควรพลาด ยี่สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้น